ส่วนกลางนี่นะ แต่อยากได้รูปอยู่ ลงระดับของกลุ่มระดับจังหวัดหั้นนะ แต่ว่าตามที่เบิ่งนี่ วัดหัวเรือเฮาจัดอยู่สองครั้งแล้ว บ่ทันเห็นภาพจักเทื่อระดับจังหวัด เพราะว่าเป็นหยังจั่งฮู้ เพราะว่าอาตมาก็เป็น
ไทยน่ะดีอยู่บ่น่ะ นี่มันดีบ่น่ะ
ครับ ก็ขณะนี้ก็ขบวนพระคุณเจ้าที่
แม่นบ่ เป็นหม้อได้นี่เนาะ
ใจเย็นนะครับเด้อ เย็น ใจเย็นนะครับ ครับ
โอ้ย ไทยเป็นโลงบ่เนาะ เหยียบช่างภาพด้วยนั่น เหยียบช่างภาพไปเรื่อยไปเรื่อย
นี่ อย่างพูด คือว่านอนเน็ต โอ้ย สมเป็นมือกล้องอีหลีเว้ย ถ่าย โอ้ ถ่ายเห็นแต่อัน
คือเฮาก็จั่งสิบ่อึดบ่อยากในต่อไปในภายภาคหน้า เฮาได้ทานไว้ หรือเฮาอยากให้บรรพบุรุษของเฮาได้รับ เฮาก็กรวดน้ำบอกเพิ่น มื้อนี้ก็ได้มาตักบาตรอยู่ถนนสายวัฒนธรรมครับ ทานเงิน ทานคำ แล้วก็ทานน้ำ ทานข้าว ทานขนมนมเนย ก็ให้เพิ่นได้รับไปส่วนบุญอันนี้ แล้วก็อีกเดือนละเทื่อ เฮาก็ได้เฮ็ดได้ทำการทำบุญตักบาตร มื้อนี้พระคุณเจ้าก็กำลังมาบิณฑบาตตามถนนสายวัฒนธรรมครับ ก็ขอเรียนเชิญเด้อพ่อแม่พี่น้อง ร่วมตักบาตรครับ อันนำสี่แยกอยากให้นั่งอันอยู่ข้างเดียวกันครับ เพิ่นจั่งบ่ได้แวะข้างซ้ายแล้วก็แวะข้างขวานะ เพราะว่าเพิ่นย่างตรงมาครับ <laughs> ก็อยากขอร้องอยากให้นั่งอยู่ข้างเดียวกัน อันตัวของสี่แยกจังซี่ เพราะว่าเพิ่นจะได้ไปแถวเดียวแล้วก็บ่ได้แวะกลับจังซี่นะ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็กำลังเตรียมทยอยมาครับ ปูสาดปูเสือ ตักบาตรครับ เพิ่นพระคุณเจ้ากำลังย่างขึ้นมาบิณฑบาตครับ กำลังจะฮอดแล้วล่ะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ร่วมทำบุญตักบาตร เพิ่นว่าการทำบุญตักบาตร หยาดน้ำหมายทานก็ดี เดี๋ยวนี้ก็กำลังมาเรื่อยๆ ครับ แต่ว่ารถโฆษณาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาฮอดบ้านแม่ย่ายืนละ กำลังตั้งอกตั้งใจสิตักบาตรหาพ่อปู่พ่อข้ากำนันแหนบทองคำคนแรกของตำบลหัวเรือ เพิ่นก็พาลูกพาหลานทำบุญตักบาตรมาทางนี้กับบ้านแม่ย่าแก้ว กำลังพาลูกพาหลาน มาทำบุญรอตักบาตร ก็แนมขึ้นไปทางเทิงจะมีเป็นแถวอยู่ครับ แต่อย่าลืมเด้อ ลูกหลานลูกเด็กเด็กแดง การตักบาตรหยาดน้ำ ฝากของพ่อของเฮาไว้ครับ ลงเอาจังตักบาตร การทำบุญตักบาตร พระท่าน ถือศีล 226 ท่านยังไม่ ส่วนว่าเงินหรือทอง ให้แก่นวงนอของเจ้า แม่นทำนา นอขายข้าว ให้สมบูรณ์เจ้าโมนมัง ให้สมหวังนอสู่ด้าน คันขายข้าวได้เทื่อแสน อย่ามีทุกข์ยากแค้น เงินให้แล่นเข้ามาหา อันเงินตราให้มามือ บัดหาขายนอสินค้า อย่ามีขา นอมีของ บุญสนองอย่าได้ห่าง กุศลบุญที่ก่อสร้างทานแล้วให้ร่ำรวย ขอพี่น้องผู้ผู้คน
บ่ฮอดผู้พะเนียน เอ้า บ่ฮอดก็บ่ฮอด
มีแฮง คันไปไฮ่เจ้าอย่าได้เจ็บขา คันไปนาเจ้าอย่าได้เจ็บท้อง คันฟ้าฮ้องเอาบุญกั้ง
ท่านก็จะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ กะพี่น้องเฮา มื้อนี้กะแดดสิออกเนี่ยจักหน่อยอยู่ดอก ฝนบ่ตกฟ้าเวยอยู่ แต่ว่าพี่น้องกะสิวางหูวางตาในงวดนี้ ลอยว่างวดที่สาม <laughs> มันลอยมาซื่นนี่บ่ <laughs> อ้าวพี่น้องเด้อผู้ที่ตักบาตรก็อย่าลืมถอดรองเท้าเด้อครับเด้อการทำบุญตักบาตรให้ถอดรองเท้าไว้ ซะก่อนถอดรองเท้าไว้เฮาก็จังใส่บาตรครับบ่แม่นทุบรองเท้าใส่บาตรเพราะพระท่านถือศีล227ท่านก็ยังเดินเท้า เปล่าครับและเฮาเป็นบุคคล ปุถุชนคนธรรมดาเฮาอย่าอยู่สูงกว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเฮาเวิดเบิดถือได้ก็กินหานักเที่ยวบ่ได้เพราะหาตัวหรอกเพราะว่าเป็นหยังจังบ่ได้เพราะหาตัวนัก ครับที่เสียงขาดก็คือมันเป็นน้ำสายกระตุกครับแอมมันฮ้อนครับ กับพี่น้องจะมาร่วมทำบุญตักบาตรก็ยืนอยู่นั่งอยู่ตามริมถนนหนทางขณะนี้พระคุณเจ้ากำลังเคลื่อนมาเด้อพี่น้องผู้ต้องการออกมาเดี๋ยวนี้ก็ยังท่านครับแม่นสินั่งอยู่ในบ้าน ผมยินเสียงนี่ก็เตรียมของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาก็ยังท่านเพราะว่า รถคน ฝังไว้ดินแล้วยังเศร้า บ่ทันนานก็เกิดเน่า เอามาทานเฮ็ดตามคำสอนของ องค์ กุศลบุญที่ก่อสร้างทานแล้วจงซื่นใจ ขอให้เจ้า